We gonna light like a sun, shining the night away. We burn the past in the fire, I know it will be okay. We gonna light like a sun, moving as one, shining the night away. We stand in the silence and worries just fade away. And this fire that burn inside.
ตอนหลังเราเปลี่ยนชื่อเป็นเลอจาแดงเนี่ยเราทำมาสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็คุณใหม่ก็เลิกทำแต่ว่าที่ร้านเนี่ยก็ให้คนอื่นมาเช่าต้องบอกว่าเมนูที่ถ้าหากมาจากที่ร้านเก่าเลยก็คือเต้าหู้เผือกทอด ที่มีชื่อเสียงนะคะ ค่ะหมูสะเต๊ะ เพราะหมูเต๊ะที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนโคเก้เนื้อปูนี่เราได้มิชลินปีสองศูนย์สองหนึ่ง ก่อนที่เราจะปิดร้าน ค่ะ แล้วก็เราจะมีกากหมูจิ้มแจ่วซึ่งพอดีวันเนี้ยกากหมูยังไม่ค่อยมี เพราะว่ามันปีใหม่มากากหมูจิ้มแจ่วมันจะเป็นกากหมูที่เราทอดสิบกิโลเมื่อทอดออกมาเสร็จแล้ว มันจะเหลือแค่ประมาณสามกิโลเอ่อสามกิโลกว่าๆ recipe ที่มันตรงกันก็คือให้มันมี standard แล้วก็ที่เน้นมากๆสำหรับร้านอาหารก็คือในเรื่องของความเค็มและความหวาน เพราะเราไม่อยากให้เค็มมากหวานมาก
And spend this long night awake.